สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนุชจะพามาเที่ยวสวนของคุณชุตินิตบุญจงนะคะ หรือผู้ช่วย
ช่วยอะไรวะ ชื่อชูเหรอ
<laughs> ค่ะ คุณชุตินิตอะเหรอค่ะ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ ซึ่ง <laughs> แล้วก็ซึ่งสวนของคุณชุตินิตเนี่ยใช้สูตรราดสารทางใบอย่างเดียวสี่ครั้งนะคะ ด้วยสูตรของเราแต่กว่าจะราดได้เนี่ยก็มีการปรับ
กว่าจะพ่นสารไม่ได้ราด
ใช่กว่าจะพ่นสารกว่าจะพ่นสารเนี่ยก็ต้องมีการปรับ ปรับต้นเนาะให้มันพร้อมปรับใบให้มันพร้อมกันเนี่ยหลายรอบอยู่เหมือนกันนะ จนใบพร้อมดี แล้วก็ฉีดสารทางใบสี่ครั้ง แล้วก็ออกพรึบเลย ออกแบบออกแบบบ้าคลั่งเลยออกดีมากแล้วต้น
คืออย่างนี้ ตอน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 ที่สะสมอาหารน่ะ
ติดดีมาก จ้ะ
ตอนก่อนจะทำสารน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขากำหนดไว้เลยว่าเขาจะราดประมาณเนี้ย
ค่ะ
แต่พอเราเข้ามาดูจำได้ไหมเขาก็
ค่ะ พอเข้ามาดูเสร็จ
ทำไม่ได้ ต้องเลื่อนไปอีกเดือนหนึ่ง
ทำไม่ได้ใช่ค่ะ ก็ต้องยอมเลื่อนเนาะ
ใช่ครับ และเชื่อไหมว่าก่อนที่จะทำสารได้เนี่ย
ก็ต้องยอมเลื่อน
ฉีดยา โอ้โห หลายครั้งมากกว่าจะปรับเพราะมันมีห้าร้อยต้นแล้วมัน
ใช่ค่ะ
มันใบมันไม่เสมอกันน่ะ
ไม่ใช่ว่าเราจะอยากให้แบบให้ฉีดเยอะฉีดอะไรนะคะ เพราะว่าเราเห็นว่าต้นมันไม่พร้อมจริงๆทำไปก็ไม่ออกทำไปก็ออกไม่ดีอย่างเงี้ยเราคืออยากให้มันได้
เรามีแบ่งฉีดด้วยใช่ไหม ถ้าจะ
ใช่ใช่ค่ะ
แบ่งฉีดประมาณโซนนี้แบบนี้ อีกโซนนึงแบบนึงเพื่อไล่ให้มันพร้อมกัน
ใช่ค่ะ
มันก็เลยทำให้มันออกมาแบบนี้
เรียกว่างานละเอียดนะ
แต่ต้องยอมใจเนาะ ยอมใจคุณชุตินิตว่าที่ว่า
ยอมใช่จ้ะยอมใจเจ้าของสวนที่แบบ
มั่นใจ
มั่นใจแล้วก็เชื่อใจเราคือเราแนะนำแบบไหนก็คือพยายามทำตามแบบเนาะ
ใช่ครับ
ทุกทีต้องแบบปรบมือให้น่ารักมากเจ้าของสวนน่ารักมากเลย
วันนี้เจ้าของสวนไม่มา ไม่ เรา เราไม่ได้นัดเนาะ
ใช่ค่ะไม่ได้นะเรามาแบบเซอร์ไพรส์คือเราสองคนเนี่ยนึกจะไปไหนก็ไปนะคะจะไปไหนก็ไปจะแวะไหนก็แวะจะถ่ายตรงไหนก็ถ่ายอย่างเงี้ยด้วยความที่สวนเยอะมากก็ไม่ได้นัดนะคะ
<laughs>
ทีนี้
เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูชม
เดี๋ยว ใช่ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะคะ
บรรยากาศ
ว่าสวนเนี้ยหลังจากที่เรามาทำใบให้พร้อมแล้วฉีดสารทางใบสี่ครั้งแล้ว บานแล้วติดแล้ว
เราทำยังไงกับมันต่อ
ช่วงนี้ จะทำยังไงกับเขาต่อค่ะ ไปค่ะ ทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะว่าลำไยช่วงนี้ฉีดสูตรอะไร สูตรที่เราใช้ฉีดในส่วนนี้นะคะ ก็คือใช้ สิบห้า สอง สิบเจ็ด นะคะโบโลแคลเมกะซิงเป็นการปรับโครงสร้างของช่อลำไยก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเนี่ยสลัดหรือหลุดร่วงไปเนาะอัตราการติดนะคะ ตั้งแต่โคนโคนจนถึงปลายนะคะ ก็จะดูเสมอเนาะ
ครับ
ติดเสมอดี
ที่เราใช้สูตรนี้นุชก็เพราะว่ามันจะช่วยปรับปรับโครงสร้างของปลายกับโคนอ่ะให้มันใกล้เคียงกันกันใช่เป็นการปรับโครงสร้าง
จ้ะ อ๋อปรับ จะปรับให้ลูกมันเสมอกันใกล้เคียงกัน ที่ว่าลำไยสลัดสลัด
ใช่ครับเพราะบางที
บางทีสลัดลูกเล็กเนาะ
ติดเม็ดแล้ว แล้วก็รีบสร้างเปลือกกันเร็วเกินไป
ใช่ อ๋อค่ะค่ะก็คือจะฉีดแค่หนึ่งครั้งแรก
ไม่ ครั้งแรกครั้งเดียว
ครั้งเดียวนะสิบห้าสองสิบเจ็ดจ้ะ
มันเป็นอย่างนี้ ลำไยรู้สึกไม่ดกมาก
จ้ะ
กลัวสลัดลงได้สองรอบ
ค่ะ จ้ะ
แต่แต่ถ้าเกิดเรามาดูแล้วฉีดไปรอบนึงแล้ว
อ๋อค่ะ
แล้วก็โอ้โหทรงแบบนี้ครับ
จ้ะ
ก็น่าจะรอบเดียวพอ
อ๋อก็
เพราะเดี๋ยวดกเกิน
เดี๋ยวก็ปรึกษาได้เนาะว่าสวน
<laughs> ใช่ครับ
เราเนี่ยควรจะฉีดหนึ่งรอบหรือสองรอบกี่ครั้งหรือสองครั้งนะคะ
กี่ครั้งสองครั้งนะครับ ย้ำอีกทีนึงก็จะมีสิบห้าสองสิบเจ็ดนะครับ
จ้ะ
หนึ่งกิโล
ค่ะ
โบโลแคลสามขีด
โบโลแคลเมกะซิงค์
ใช่เมลกิ้งซิงสามขีดเป็นสูตรหลังจากดอกโรย
ค่ะ ใช่ค่ะแค่นั้นเนาะแล้วก็ยาจับใบ
ครั้งแรก ครับ ประมาณหลังจากนี้ประมาณ
หัวยังสวย
เจ็ดถึงสิบ วันก็สร้างเปลือกได้แล้วนะครับ
ค่ะด
การอ้วนเลยฮะ
ี การอ้วนเลย
สร้างเปลือกนะครับชุดสร้างเปลือกมีอะไร
แล้วเดี๋ยว อุ้ย
ชุดสร้างเปลือกก็จะมีสิบห้าเสมอนะครับปุ๋ยโกแม็กสิบห้าเสมอ
โอ้ยแม่จะดีดใส่กันอะ จ้าสิบห้าเสมอโบโลแคล
นะครับ นะครับแล้วก็เมกะซิงท็อปเอ็นแมกนีเซีย
นะคะเมกะซิงค์ แมกนีเซียด้วยนะคะเราใส่เต็มสูตรเลยเพราะว่าปีนี้สถานการณ์เป็นแบบนี้เราไม่รู้ว่าคนเก็บเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะเราเนี่ยเกษตรกรมีหน้าที่
นะครับสร้างเปลือก คนเก็บจะเป็นยังไงหมายความว่าจะมีคนเก็บไหมหรือเปล่า
ใจเต็มใจมาเก็บสวนเราไหมอะไรอย่างนี้นะคะเรานะคะชาวสวนนะคะมีหน้าที่ในการทำลำไยให้มันชวนเก็บให้มันลูกใหญ่และนุ่นมั่นใจว่าสูตรปุ๋ยกิฟฟารีนของเราเนี่ยสามารถทำให้ลำไยของทุกๆท่านเนี่ยลูกใหญ่แล้วก็ชวนเก็บแล้วก็ยืดอายุการเก็บได้แน่นอนหมายถึงว่ารอการเก็บได้นะคะ
ใช่ครับ
เราไม่รู้อะข้างหน้าเป็นยังไงเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ
ครับ แล้วก็ชุดนี้ก็ใส่ยาฆ่าหนอน
จ้า
ฆ่าแมลงแล้วก็ยาเชื้อราไปด้วย
ใช่
ทางดินและนุชทางดินก็
ส่วนทางดินก็
ทางดินก็เริ่มหว่านได้แล้วรอบหน้า
ก็ก็ เริ่มกำจัดหญ้าใต้โคนก่อนนะคะ
ครับใช่ครับ
ฉีดเป็นยาตัวใหม่ก็ได้นะที่ฉีดแล้วตายเรียบใช่แล้วก็
ใช่ครับยาฆ่าหญ้าตัวใหม่ฉีดได้
วัน
หว่านปุ๋ยนะครับ
ปุ๋ยเลย ปุ๋ยสูตรที่เราแนะนำคือ
นุชไปทางนี้ก็ได้นุช
ฮะ
ทางนั้นมันเหมือนจะ
ฮะ
มีหญ้าเยอะเกิน
อ๋อ
เดินมาทางนี้ดีกว่า
อันนี้คือยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินก็เลยยังไม่ได้
สูตรทางดินเราก็แนะนำเป็นสิบหกเสมอนะครับบวกสิบห้าศูนย์ศูนย์
ค่ะ จ้า
นะครับ
ต้องสูตรนี้เท่านั้นเหรอ
ก็ส่วนใหญ่แนะนำจะเป็นสูตรนี้สูตรที่เราใช้ก็จะประมาณสูตรนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ใช้กัน
ค่ะที่เราแนะนำ
ก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมายนะครับดูฮะดูโอ้โหดูนะครับยาวไปนู่นก็จะดกดีนะฮะ
ค่ะ
ต้นหนึ่งก็น่าจะหลายร้อยกิโลนะต้นใหญ่เหมือนกันเนาะ
ถามว่าเรามาถ่ายเฉพาะตรงดกๆหรือเปล่า
ใช่ ก็
ไม่ใช่มันดกหมดค่ะดกหมด
ก็ถ่ายตรงดกๆก็ตรงไหนถ่ายก็ดกหมดเพราะมันดกทั้งแปลงอะ
ดกหมดอ่ะแพนไปแพนไปค่ะแพนไปหมุน
นะฮะ
หมุนไป วันนี้เราไม่ได้
เดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน
เราไม่ได้เอากองถ่ายมาปกติจะมีที่เลื่อนเนาะหมุนให้ดูรอบวันนี้ไม่ได้เอามา
<laughs> ก็เดี๋ยวนุชก็พาไปดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง
งั้นเดี๋ยวนุชพาไปดู ไปกันเลยค่ะ
ใช่
นี่นะคะมีประมาณห้าร้อยกว่าต้นนะคะ ยาวไปนู่นนะคะแล้วก็ยาวไปถึงนู่น
แล้วก็ถึงไหนฮะ เราไปดูนะฮะ
ไกลมาก
ฝั่งนู้นนะครับยาวไปถึงนู่นเลยนะครับนู่นนะทางนี่เราอยู่ประมาณตรงกลาง
ไกลมากเป็นครึ่งครึ่งกิโลมั้งเนาะ
ตรงกลางสวนเนาะ
ค่ะค่ะอยู่ตรงกลางสวนเลย
จ้าเอ๋อยู่ไหนเอ่ย
หลงสวนเขาอยู่ดูสิคะเนี่ย
<laughs> เราแอบมาดูไม่ได้บอกเขา
ใช่ค่ะ
นี่นุชจังหวะมาแล้วครับเจ้าของสวน
โอ้เจ้าของสวนมาพอดีแล้วดูเขาจะแบบอารมณ์ดีมากนะเวลาเขาเข้าสวนกันนะ
ใช่ใช่ใช่ ขี่มาแล้วครับ
<laughs> ที่ดกน้อยก็มีนะคะนี่เห็นไหม ที่ดกไม่เยอะก็มีอันนี้จะลักษณะว่าติดดอกกลางดอกปลายไม่ติดอ่า
อ่ะเราดกไม่เยอะลองนับดิเท่าไหร่
ถ้าดกไม่เยอะเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สาม สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดประมาณสี่สิบลูกอะ
ดกไม่เยอะโอ้ยถ้าถ้าถ้านั้นดกไม่เยอะอันนี้ก็เป็นร้อยดิ
ดกไม่เยอะก็สี่สิบลูก มันอาจจะเป็นแบบอยู่ชายๆเนาะ
นะฮะ ช่อนี้ก็น่าจะเยอะ
ดูแขนงอันนี้ดิ
ไหนนะ
อันนี้ก็ดกคูณสองไปเลยเนาะ
นะฮะ ครับโอ้ใช่ใช่
ดกเกินดูดิคะนู้นดูมุมนู้น
ไหนอันนี้ก็ดกนะฮะ เอาเดินไปดูเดินไปดูดิ
สวย แล้วที่สำคัญคือใบและเนื่องจากการเป็นการทำสารโดยการฉีดทางใบอย่างเดียวรากก็จะไม่เสียนะคะก็จะมีเวลา เวลาที่เลี้ยงลูกก็จะดี เนาะ